ให้ ขอบคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ และก็สิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเรา สองก็คือให้ออกมายืดเหยียดออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ถ้าร่างกายของเราเขารู้สึกกระฉับกระเฉง มันก็จะทำให้เรามีความสุข ความสุข คือสิ่งที่จะไป ดึงดูดเอาไอเดีย เอาเงิน เอารายได้ เอาลูกค้าเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ คือทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ สามก็คือ ให้หาเวลาออกมาธรรมชาตินะคะ ในช่วงเช้า มาตากแดดมารับเอาพลังงานดีๆจากธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มีมี่ชอบที่จะทำแล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบทำอะไรในชั่วโมงทองของทุกๆวันนะคะ อย่าลืมชั่วโมงทองคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยน